ถึงเวลาของบทสรุป โอ้ my god ผีป่วนชวนมารัก ที่เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากที่สะสางเรื่องราวที่ผ่านมาได้ด้วยดี ข้าวปุ้นก็ได้มาล่ำลาแม่หมอเพื่อที่จะไปเกิดใหม่
ป้า
หืม โอ้ย
โชคดีนะ
ฝุ่นทั้งนั้นเลยบ้านเนี้ยมันไม่ได้เช็ดอ่ะ
อยู่กันมาตั้งนานพอจะจากกันก็แอบใจหายไม่น้อย ลุงไข่พ่อของข้าวปุ้นก็ได้ทราบความจริงจากตำรวจว่าแท้จริงแล้วลูกสาวไม่ได้ฆ่าตัวตาย แต่เพราะเป็นการฆาตกรรมที่หมวดปรินเป็นคนก่อเหตุ
นี่จ่าจะบอกว่า ข้าวปุ้น ไม่ได้ฆ่าตัวตายเหรอครับ
หลังจากเหตุการณ์นั้น ลุงไข่ก็ช็อกจนล้มลงถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล ทำเอาข้าวปุ้นยิ่งเจ็บปวดจะไม่ยอมลาจากโลกนี้ไป และพยายามช่วยเหลือพ่อให้กลับมามีชีวิตให้ได้
พ่อไม่ต้องห่วงหนูเลยนะ หนูอยู่ตรงเนี้ยหนูมีความสุขดี
เมื่อปัญหาถูกสะสาง ข้าวปุ้นก็ได้บอกลาจิ๋วเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งทำให้รู้ว่าความสัมพันธ์ของเธอทั้งสองเป็นเหมือนโชคชะตาให้มาเจอกัน และเธอก็ได้ไปร่ำลาเชฟอีกครั้ง เพื่อบอกให้เชฟรู้ว่าเธอมีความสุขแค่ไหนที่ได้อยู่กับเชฟซัน บรรยากาศในร้านก็ดำเนินไปอย่างปกติและราบรื่น จิ๋วเองก็กลับมาทำงานที่ร้านพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้ง เชฟซันได้ส่งจิ๋วไปแข่งรายการทำอาหาร เพราะอยากให้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองในการทำอาหาร อีกทั้งยังซื้อชุดมีดสำหรับเชฟให้กับจิ๋วโดยเฉพาะ
โอ้เชฟคะ
หลังจากไปแข่งรายการมา จิ๋วก็ได้รางวัลที่สาม เธอได้ทุนไปเรียนต่อถึงยุโรป งานนี้เชฟซันแอบหวั่นไหว เพราะกลัวโดนนอกใจซะอย่างนั้น
ยังไม่ทันไปคิดถึงแล้วอ่ะ
นั่นสิคะ
ทางแม่หมอก็เฮงใหญ่ มีลูกศิษย์ลูกหาระดับมหาเศรษฐี ทำให้ชีวิตแม่หมอดีขึ้นเป็นอย่างมาก น้ำมนต์เองก็ดีขึ้น หลังจากไปรักษาตัวที่ต่างประเทศ และกลับมาเยี่ยมปริน ที่ตอนนี้รักษาตัวอยู่ในเรือนจำ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะจำเรื่องราวอะไรไม่ได้เลย ในที่สุดจิ๋วก็กลับมาจากต่างประเทศ ทำให้เชฟซันของเราถึงกับหลั่งน้ำตา เพราะคิดถึงแฟนตัวเองที่จากไปไกล ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ โอ้ my god ผีป่วนชวนมารัก ถ้าหากใครชอบซีรีส์สไตล์ comedy โรแมนติกแฟนตาซีแบบนี้ ก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอป TrueID และทาง Netflix นะคะ